มันคุ้มขนาดไหน เต็มร้อยคะแนน
เต็มร้อยก็ต้องให้ร้อยถึง
นี่เป็นไงฮะร้อยคะแนน
ก็เพราะว่ามันด้วยราคาด้วยอะไรอย่างนี้แล้วแค่นี้คุณให้ขนาดนี้ มันก็ได้แล้วล่ะ
ด้านหลังนะครับผมคือ MG ZS EV นะครับผมเป็นรถยนต์นะครับที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะวันนี้ครับกล่องด้านล่างครับตัวนี้คือ Comfort Spring นะครับจาก YSS ครับซึ่งให้ความสูงเท่าเดิมนะครับแต่ว่ามีความนุ่มที่มากกว่าที่สำคัญครับผมยังแก้อาการที่ไม่พึงประสงค์ครับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับมานั่งรถไฟฟ้านะครับแต่ว่าไม่ใช่รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับวันนี้เราอยู่บนรถ MG ZS EV นะซึ่งเป็นรถเอ่อรถยนต์ครอบครัวแหละที่เป็นระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกนะครับของ เอ็ม จี แต่ที่สำคัญครับผมวันนี้เราจะให้พี่โจนะครับ
ครับ
ครับผมซึ่งพี่โจเนี่ยเป็นเจ้าของรถคันนี้เองนะฮะจะทำการทดสอบเปรียบเทียบดูครับว่าโช้คอัพเดิมๆของโรงงานเลยเนี่ยซึ่งเพื่อนๆเนี่ยบอกว่ามีอาการเยอะไปหน่อยนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจาก คลิปนี้เพื่อนๆจะรู้กันว่าพอเราเปลี่ยนสปริงมาแล้วทั้งสี่ต้นนะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับผมพี่โจทำอะไรที่ไหนอาชีพอะไรไงครับผม
ผมเป็นหมอกระดูกนะครับ
ครับ
อยู่ที่สิงห์บุรีตอนนี้เป็นแอดมิน Open Chat นะฮะ
ครับ
ของ MG ZS EV Family Thailand นะครับในกลุ่มตอนนี้ก็แปดร้อยกว่าคนเข้ามานะครับ
ใช้รถรุ่นนี้มานานขนาดไหนนะครับ
หนึ่งปีห้าเดือนครับผม
ของเดิมมันมีปัญหามีอาการยังไงบ้างครับผมที่พี่เจอมา
คือของเดิมเนี่ยเปลี่ยนเลนกระทันหันออกซ้ายแล้วเข้าขวาทันทีแบบเนี้ย
ครับ
มันทำให้เราเนี่ยจะต้องกระชับมั่นใจ แต่เนื่องจากของเดิมมันตั้งแต่ test drive มันเนี่ยมีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะโยนมาก
ครับ
แล้วมันเป็นจุดอ่อนจุดเดียวที่ผมคิดอยู่แล้วว่าต้องจัดการตั้งแต่ซื้อรถเลยแต่ถามว่าทำไมยังซื้อชอบสมรรถนะความรถไฟฟ้าคันนี้มากครับมันก็เลยคิดว่าถึงวันหนึ่งต้องทำนะฮะก็รอมาปีกว่าเพิ่งเห็นไว เอส ออก แต่รอไม่กี่วันผมก็เอาแล้วครับ
ครับคราวนี้ปัญหาที่พี่พี่โจเจอเนี่ยเพื่อนๆคนอื่นเขาเจอบ้างไหมเขาบ่นอะไร
เหมือนกันครับทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันไม่มีใครไม่บ่นยกเว้นคนเหล่านั้นเป็นคนขับแต่ในเมืองอาจจะไม่รู้สึกอะไรมากแต่มันก็น่าจะรู้สึกบางอย่างก็คือ ในเมืองข้อเสียคือมันจะมีหลุมมีบ่อมี คอสะพานอะไรต่างๆให้เยอะแยะ
คือช่วงล่างนี่คือไม่ค่อยโอเคเลย
ไม่โอเค ไม่โอเคเป็นที่สุด
เบี่ยงซ้ายนะครับ
เก็บแรงไว้ซัดตอนวันนี้เอง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปพูดถึง feeling ตรงนั้นนะอ่าคือผมอ่ะมั่นใจว่ามันมีความแตกต่างแน่นอนตอนนี้พี่โจน่าจะพอรู้แล้วนะแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นความเร็วแล้วก็ลักษณะการใช้งานที่เอ่อพี่จะพบเจอได้ทั่วไป ทุกจังหวะชีวิตเลยในในกรุงเทพหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะถ้าเกิด
รอยต่อถนน
ใช่แล้วต่อถนนด้วยแล้วก็อะไรที่มันแย่ๆซึ่งเมื่อพี่วิ่งเส้นนี้พี่โอเคเนี่ยผมมั่นใจว่าถนนเรียบๆทั่วไปเนี่ยพี่ชอบแน่นอนนะแต่ผมคิดว่าพี่น่าจะรู้ความแตกต่างบ้างแล้ว มีแอ่งปุ๊บ นะ
อืม
ลงปุ๊บ คืนปั๊บ หยุดปุ๊บ ปึ๊ก
อืม
หลายคนแปลกใจ
<laughs>
เฮ้ยว่านี่เปลี่ยนแค่สปริงจริงหรือเปล่า
อืมอืม
อันนี้เป็น soft ๆก่อน เป็น medium medium track แล้วกัน
ครับ
ฝั่งนู้นจะค่อนข้าง medium hard
medium hard
ใช่
ดีเนาะมีที่ให้ทดสอบเลย
ใช่ เอามาให้ซ่อมแล้วเส้นนี้
<laughs>
ล็อกไว้เลย นี่ฮะ
เอาตรงนี้แหละที่อยากให้ลองเนี่ย
medium hard โอ้โหพี่นี่ใส่เต็มกันครับเนี่ย
<laughs> ก็น้องให้ใส่พี่ก็ใส่
ครับ เอาเลยครับพี่ เต็มที่ครับผมมี
<laughs> รู้สึกข้างซ้ายนี่จะจะนั่นมากกว่า
ผมผมมี safety belt อยู่แล้วนะฮะลองเลยครับยิ่งถ้าเกิดพี่ลองอย่างนี้
อืมอืม
ผมก็สบายใจครับ เพราะถือว่าพี่ได้ลองจริงๆ
อือฮึ
นะฮะ
โอ้ยแรงไปเปล่า
อุ้ย
<laughs>
เต็มที่ไปเลย นี่ข้างหน้าจะเป็นแอ่ง
โอ้โหดูไม่ออกเลยว่าเป็นแอ่ง
โอ้ใส่เต็มจริงๆฮะ พี่เป็นลูกค้าคนแรกครับผมที่ทดสอบรถเส้นนี้แล้ว
<laughs> ดูไม่เห็นดูไม่เห็นว่ามีหลุมขนาดนั้น
แล้ววิ่ง แล้ววิ่งขนาดนี้
<laughs> ดูไม่เห็น
จังหวะเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับพี่ เอาถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นโช้คเดิม ช่วงล่างเดิมของพี่ก่อนตอนแรก
มันน่าจะยันนะ
คือต้องไม่ต้องปักเลยใช่ไหมพี่
มันน่าจะยันนะ แต่เมื่อกี้มันก็ไม่ถึง
อืม
นะอืม
เมื่อกี้นี่คือลงแรงมากนะ
แรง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 
ข้างหน้าจะเป็นนางคุกค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวจะ
จะเป็นแอ่งนิดนึงฮะข้างคุกค่ะ
งั้นก็แบบว่าไปช้าๆดูหน่อยดิ
ผม ลองคิดว่า อี วี คันนี้อะไรจะโหดขนาดนั้นใส่ยาง all terrain หรือเปล่า
<laughs> อ่าฮะอืมได้ความนุ่ม ใครเขาหนีก็หมดเนาะ เราไม่หนีเลยอ่ะ
อืม
เขาคงสงสัยเรามาทำอะไรวะ
เป็นไงครับผมจังหวะนี้
ซอฟดี นุ่มดี
แต่นี่อย่าลืมนะว่าเราเปลี่ยนแค่สปริงสี่ต้นนะ
ครับครับ
เปลี่ยนแค่สปริงเอง ข้างหน้าตรงนู้นจะเป็นเนินหัวขาด เนินขาดนะ มันจะปุบลงไปเลยฮะ
อืม เนินหัวขาด
ใช่
เออ สับแสงมันเยอะจริงๆ
ใช่ครับ คือตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าลูกค้าขับมาเร็ว มันจะลอยข้ามไปเลย
<laughs> เออ
แล้วจะไปเจอกับเนินตรงนี้อีกทีนึง
อ๋อเข้าใจแล้ว <laughs> ไม่เปิด
อ่าไม่เชื่อพี่ลองเปิดไปเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม
เปิดได้ยังไง
เห็นไหม
<laughs> จากที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่คือไม่รู้ตัวนะ ไม่ใช่ว่าอยากทำ
นี่ฮะ ผมบอกแล้วตัวเนี้ยมันทางมันค่อนข้างจะเอาแย่เลยดีกว่า
ถึงว่ามีสนามให้แข่งให้ทดสอบจริงๆด้วย
นะฮะ
ดูซิไม่มีใครเขาอยู่เลนนี้กับเราเลย
อ่าล่ะ ตอนนี้ถือว่าผ่านมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ความรู้สึกพี่เป็นไงบ้างครับผม
อืม นุ่มดี นะ อาการโยนมีไหมก็ก็ก็บอกว่ามีแต่ว่ามันน้อยลงไปเกินครึ่ง
อืม
นะเกินครึ่งเลยแหละ อาจจะหายไปสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ มันนุ่มแต่ไม่ย้วยเอออย่างนี้แล้วกันง่ายๆเลย คือ อาการย้วยที่มันเด้งคลอนไปคลองโครงเคลงอ่ะ มันมันเหลือน้อย
คือเรียกว่าเซ็ตตัวไวขึ้นได้เลย
ใช่
เอ่อต่อไปจะเป็นถนนคอนกรีตเป็นสะพานคอนกรีต ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่าช่วงล่างไม่ค่อยดีมันจะกระเทือนกึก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 ใช่ไหมฮะจะแบบมันจะไม่เรียบมาก
ตรงไปไหม
ตรงนะตรงเดียวเลย ฮะ
ไม่มาก ดีดีดี
ก่อนหน้านี้ครับผม
ครับ
ของเดิมติดรถมาเลยจนถึงวันนี้ พี่โจให้คะแนนเขาเท่าไหร่เต็มสิบ
หมายถึงว่าช่วงล่างทั้งเซ็ตหรือว่าโช้คอัพอย่างเดียว
ทั้งเซ็ตเลยครับผม
ทั้งเซ็ต
ทั้งหมดเลย ชิดซ้ายนะครับ
ของเดิม มีดีตรงความนุ่ม นะแต่ไม่ดีคือความย้วย ให้เท่าไหร่ดีเหรอจากเดิมที่เคยขับรถมาไม่กี่คันนะนะแต่เผอิญว่าทุกคันของผมก็รถยุโรป ผมก็คงจะให้สักห้า
โอ้ห้าละ
คือคือคือต้องบอกว่ามันมันเป็นอาการที่ผมยอมให้มีมีไม่ได้ไงอาการย้วยขนาดเนี้ย เข้าใจไหมเพราะผมเป็นคนขับรถทางไกล
ครับ
นะเวลาจะต้องเข้าโค้งเปลี่ยนเลนแรงๆแล้วมันไปขนาดเนี้ย ผมอ่ะเพิ่มให้หน่อยแล้วกันหกนะหก
อืมอันนี้คือคะแนนแบบเต็มที่แล้ว
ของที่ของเดิมของเขานะหกหรือเจ็ดอ่ะ
อ่ะ
นะแต่ตั้งต้นไว้ก่อนคือไม่ชอบ ไม่ชอบความย้วยเป็นทุนเดิมแล้วกัน
ไม่เป็นไรเอาคะแนนจริงๆเลย
อ่า
อ่ะให้หกนะเฉลี่ยครึ่งครึ่งครึ่งทางอ่ะให้หก
ให้หก อ่า
นะฮะอ่ะแล้วคราวนี้ตอนนี้เอาระยะสั้นๆเนี่ยพี่เพิ่งลองเต็มที่ไม่เกินโหไม่น่าเกินสิบโล
อือฮึ
อ่า เป็นไงพี่
ให้มาเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็คงจะให้ ความนิ่ม
อืม
เท่ากับของ standard
ของเดิม
อ่า
damper เดิม
damper เดิมถูก ส่วนอาการย้วยผมเพิ่มให้
อืม
เป็นเท่าไหร่ดี เป็นสัก แปดจุดห้าถึงเก้า เคยใส่ที่เป็น strut ปรับเกลียว แต่ว่ามันทนไม่ไหวฮะมันกระด้างมาก
อืม
จนผมต้องถอดทิ้ง <laughs> ถอดขายไปเลย ก็คือมันก็ตอบไลฟ์สไตล์การใช้งานมากกว่า
อืม
อ่ะอันนี้อาจจะได้อาจจะให้ได้เพิ่มถึงเก้าแล้ว
โอ้โห
นะเพราะว่า
คือในส่วนเนี้ยจะเรียกว่าเราลงทุนไปงบประมาณครึ่งหมื่นเอง
ใช่
ประมาณ ห้าพัน
อ่าฮะ
นะครับ ซึ่งมันได้กลับมาขนาดนี้คือพี่ขับรถที่มั่นใจขึ้น
อ่า
นะครับความแตกต่างด้วย แค่ชุดโช้คเดิมแต่เปลี่ยนแค่สปริง
อือฮึ
อ่าราคานี่พี่คิดว่ามันคุ้มขนาดไหนเต็มร้อยคะแนน
เต็มร้อยก็ต้องให้ร้อยถึง
นี่เป็นไงฮะร้อยคะแนน
ก็เพราะว่ามันด้วยราคาด้วยอะไรอย่างนี้แล้วแค่นี้คุณให้ขนาดนี้ มันก็ได้แล้วล่ะ
อืม โอเค
โอเค ถึงพอดีเลย
ครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็เป็นคอมเมนต์ของพี่โจก่อนนะครับ ระหว่างที่เราขี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมี guest อีกสองท่านนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราจะมาสรุปผล feedback กันว่าเอ่อทั้งสามท่านเนี่ยจะชอบกันหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่โจเนี่ยให้คะแนนมาแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า คะแนนแล้วกัน
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าตอนนี้ให้เต็มร้อยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าอีกสองท่านเนี่ยจะมีความเห็นตรงกับพี่โจหรือเปล่าครับ
<laughs>
เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม โอเคครับ
ครับ